บ่ได้ 1 ดาวไปเลยตั้ม จะใส่รองเท้าแล้วเนี่ย จะไปแล้วเนี่ย จะขับรถแล้วเนี่ย เออ ดาวหนึ่งยัง ขอบพระคุณ มิคู thank you. Thank you. มันก็ต้องมีคนอื่นที่เปย์ด้วยปะ บางคนเขาเปย์โดยไม่มีข้อแม้ค่ะ หมุนให้ดูอีกรอบหนึ่งทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะ จริงๆ แล้วอ่ะ มันต้องใส่ไอ้นี่เว้ย เนี่ย เห็นปะ พอหมุนแล้วกระโปรงมันหก ทุกคน พอหมุนแล้วกระโปรงมันหกค่ะ พอแล้วค่ะทุกคน น้ำจิ้มพอ เออ thank you. ขอแบบนานๆ จะไปทำงานแล้ว 7 โมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวสาย เมื่อวาน 8 โมงเป๊ะ เมื่อวานคือ สแกนนิ้ว 8 โมงเป๊ะค่ะทุกคน ทุกคนฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ นะ เดี๋ยวเราจะไปขับรถแล้วนะ จะไปแล้วทุกคน อ๋อ เรายังไม่ได้ไอ้นี่ เออ ให้พอเห็นแล้ว คุณทีมสุด เออพอ ถ้าเกิดไอ้นี่มันจะเห็นแล้วมันจะ ขออีกทีนานๆ หมายถึงหมุนฮูลาฮูปเหรอ ใช่หรือไม่ แล้วแต่บางทีไปเร็วก็ขึ้นเก็บเวลาได้นาน หมุนมุมเดิม เขารออยู่นะ ทุกคน เดี๋ยว หมุนอีกรอบนึงเราก็ไปแล้วนะ เพราะว่ามัน 34แล้ว เดี๋ยวถ้าไปติดไฟดงไฟแดงอีกกว่าจะถึงที่ทำงานก็พอดี คุณทีม คุณทีมครูต้องส่งอีก15เม็ดนะ เพื่อให้ได้50โอเคปะ เดี๋ยวเขาเติมเพิ่ม คุณต้องส่งอีก15เม็ดเพื่อได้50แล้วเดี๋ยวตอนเที่ยงเรามาเจอกันใหม่ แต่ตอนนี้ต้องส่งให้ได้15เม็ดก่อนนะ ไอ้ต้องส่งให้ได้50ต้องส่งเพิ่มอีก15เม็ดตอนหมด โอเค วับวับ ถ้ามันหกเราจะหยุดหมุนนะทุกคน เพราะว่าถ้ามันหกเร็วแล้วมันจะ พอเหอะ จะ ว้าวว้าพอ อ่าฮะ ใครตาดี ใครตาร้าย สวัสดีทุกคนไปแล้วนะ ขอใส่รองเท้าก่อน คุณทีม ทีม ไหนอีก15เมตรของเรา หืม ดูกระโปรงเราดิมันหมุน มันหมุนตามเรื่อง So sexy ทุกคน รอตัวเมื่อวาน โอ้โหอีกนาน ตัวเมื่อวานก็เจอตอนเที่ยงก็ได้ เอาดีๆก่อนเร็ว คุณทีมมา ตัวไหนก็เด็ดเหมือนกันล่ะ ตัวไหนก็ได้เหมือนกันล่ะ เอาจริงๆก่อน ตัวไหนก็ได้เหมือนกันนะคะ ทุกคน อ่ะไปแล้วเหรอ No way คุณชันชัยสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยแป๊บนึงนะ ขอไปหยิบของก่อน อยากได้สองดาวจัง ไปกันหมดแล้วเหรอ สวัสดีค่ะทุกคน 40 แล้วค่ะ ถ้าเราไลฟ์ในรถมันจะไอ้นี่หรอ แต่เมื่อวานมันก็ไม่หลุดนะ เมื่อวานคือ 8 โมงเป๊ะเลยทุกคน กำลังจะไปทำงาน ใช่ค่ะ กำลังจะไปทำงานค่ะ ทุกคนฝากกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนค่ะ นะ แอดมินหยุด แอดมินหยุด แอดมินไปเติมสัก 100 ป่ะ แอดมิน แอดมินเติมมาเปย์สัก 100 บาทดิ อะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึง นัตตี้แกไม่นี่เลย ทุกคน ไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ วีเจไปแล้วนะ ถ้าไม่มีใครไปอีกก็คือไปแล้วนะ อยากขับรถก่อนนะ อยากได้2ดาวจัง ใครจะให้2ดาวมั้งปะ อยู่600กว่ามาจากไหนกัน แต่ตอนเนี้ย GT ไปกันค่ะทุกคน ได้เวลาไปทำงานที่เรารักกันแล้ว นะ นะ 40แล้วอะ ไม่เด็ดค่ะคุณบอย คุณบอยพูดแต่คุณบอยไม่ส่งค่ะ ไม่มีเด็ดแล้วค่ะ ไม่มีเด็ดกว่านี้แล้วค่ะ เพราะว่าห้องนี้ไม่ใช่สายเซ็กซี่ค่ะ เนอะ ก็ไม่มีเด็ดนะคะ มีแค่นี้แหละค่ะ พี่เบล ขอเอาขยะไปทิ้งก่อน คือแดดแบบ ถ้าแดดแรงคือน่าจะขาวมากถ้ามันแบบ ปากแดงไปปะเนี่ย เดี๋ยว ขออนุญาตวางก่อน